คืนสู่อิสรภาพ พอถึงเวลาที่เหมาะสม สัตว์ป่าที่ดูแลสอบผ่านบทเรียนการใช้ชีวิต สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระในป่า นั่นก็หมายความว่าเขากำลังได้รับอิสรภาพ เข้าสู่กระบวนการส่งน้องกลับบ้านหลังจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก ได้รับมอบหมายให้ดูแลภารกิจหมีควายพลัดหลง จากบริเวณน้ำตกนางรอง หลังจากนั้นได้ดูแลเลี้ยงดูจนมีสุขภาพที่แข็งแรง หมอโบทีมงานและเจ้าหน้าที่จึงประเมินและทดสอบ วางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในการส่งน้องกลับบ้าน ในที่สุดเวลานั้นก็มาถึง และนี่ก็คือภาพสุดท้ายก่อนส่งน้องกลับบ้าน ขอขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันส่งน้องกลับบ้าน
น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อให้ดีนะเว้ย ออกได้ ไป
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดนะครับ ที่หมายเลขหนึ่งสามหกสอง
ไม่เห็นแล้วบางตรง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อย่าลืมกดซับ ติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ